สวัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอ ขออวยพรปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat ในนามกวีคลินิกเวชกรรม ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงดลบันดาลให้ทุกท่านและครอบครัว จงมีความสุขสมหวัง ปรารถนาสิ่งใดให้สมความปรารถนา ปราศจากทุกโศกโรคภัยพยันตรายใดๆทั้งสิ้น สุขภาพแข็งแรง มีสติ รู้ผิดชอบชั่วดี อายุมั่นขวัญยืน เฮงเฮงตลอดปี เงินทองไหลมา โบนัสคนละร้อยเดือนไปเลย ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และตลอดไป สวัสดีครับ